ละมาบัดนี้ระยะทาง งานวิจัยมาถึงหมองของเมืองบัวตั้งแต่เก่า ละเคยมีหอยปูปลาเต้าเกตของเฮารอบหมู่บ้าน มานาน แล้วอีบพอลุง มองอาศัยปลาและกุ้งหาได้ง่ายบ่อึดกิน อยู่ในดินของเมืองบัวแต่ก่อนการมานานแล้ว ละของขุดมาจังไหนแล้วคนโบราณท่านหูคาง ขุดเป็นห้องน้ำผ่านมา แล้วเพิ่นกัดเฮ็ดลัดไว้ ซุ่มชน ได้อาบปองกิน ละของเมืองบัวบ่แห่งสิ้นได้กินอยู่บ่เคยป่า ให้เฮามาร่วมกันเฝ้าหักษานอของ ไว้ หาพันป่าปลูกพันไม้เอามาเสริมขุดเพิ่มโต คลองรอบบ้านเมืองบัว แรงบ่ป่าแต่ก่อนกี่ไว้เดียวนี้ตื่นบ่ คือของเก่าพันกะบ่ได้เหือคือเลิงสีกมีมาดน ก่อนห้อยคนร้องสิมาขัวตั้งหมู่น้องนอของ เวอ ทั้งหนองย่างหนองสร้างคอยหาทางปรับปรุงใหม่ ฟังก่อนลำที่วิจัยเพชรกุลาคนแต่งเพิ่มให้เสริมสร้างพัฒนา ท่านผู้นำชุมชน ท่านผู้นำชาวเมืองบัวพนูค่าของมีค่าในเมืองบัว ต้องหูตัวเฮามีมูลโบราณหากซอยกันเจริญได้ บ้านไกลๆได้มาพอเมืองบัวน้อบ้านนา อายุ เป็นตัวหลักคือปางกูหลุมฝังศพของหมู่บ้านบ่ทัน ได้ พัฒนา อยากได้เด้ง อยากได้ว่าโนละแม่ป้าเฮาหาแรงเงินมาหนุน คันมีทุนมาพักดันพัฒนา ละเมือง บ้าน ของโบราณมาขุดขึ้นเก็บน้ำใส่ใจรวม หมู่ ปองเขาออกเป็นประตู ยามน้ำไหลเก็บลัดไว้มีหลายแล้วหากแม่นดี ลาวต่อยกันทุกท้องที่ในพื้นที่ของเมืองบัว บ่ได้ตัวศึกษา มาได้สาไก่ลงงานนี้ เห็นน้ำใจปูปลาเต้นเหนือนแพ้เย็นมองเจ้า เมืองบัวเฮามันน่าชม สมกับคำพันเว้า คันเฮา รวม พัฒนา คันเฮา รวม พัฒนา เด้อ โอ้ยโอ้ยโอ้ยละนา